สวัสดีค่ะ กุ้งรีวิวนะคะ วันนี้เรารีวิวกันจะเป็นกระถางนะคะสำหรับปลูกต้นไม้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าปลูกกล้วยไม้หรือว่าปลูกต้นไม้ที่สำหรับแขวนนะคะ แขวนผนังอย่างเช่นริบบิ้นชาลีนะคะเดฟมีหลายแบบสามารถปลูกแบบนี้ได้เลย ใส่ถ่านแล้วก็ใส่ กาบมะพร้าวนะคะ แค่นี้ก็จบเลยสามารถปลูกต้นไม้บนกระถางแขวนได้แล้วนะคะ ใครจะไปห้อยนะคะที่ใต้ต้นไม้นะคะทำเป็นโคมไฟประดับบ้านก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นทรงหม้อนะ น่ารักมากๆนะคะ เป็นแกะสลักลายฉลุนะคะ เป็นงานดินเผาค่ะ ลูกค้าจะนำไปทาสีก็ได้นะคะ หรือถ้าจะแขวนลูกค้าก็ใส่ลวดตรงรูนี้นะคะ จะมี3รูนะคะ เวลาซื้อลวดก็ซื้อลวดที่เป็น3ขา แล้วเราก็มาใส่ได้เลย ง่ายๆค่ะ ใช้งานได้หลากหลายแบบเลยหรือลูกค้าจะใส่เทียนเข้าไปข้างในก็ได้นะคะ แล้วก็ จุดเวลากลางคืนก็ไปห้อยตามต้นไม้ก็จะกลายเป็นโคมไฟได้เลย หรือว่าลูกค้าหลายๆท่านนะคะ สามารถนำไปไว้บนเสาบ้านนะคะ ทำเป็นโคมไฟบนเสาบ้านใส่เป็นไฟก็ได้นะคะ ไฟก็อาจจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นหลอดไฟที่เสียบปลั๊กตามปกติ สามารถใช้ได้เลยนะคะ เป็นงานดินเผานะคะ ลูกค้า สวยงาม อันนี้สามารถใส่ของได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะไปตกแต่งบ้านสไตล์ไหนนะคะทำน้ำตกน้ำพุ ก็ได้นะคะ น้ำพุล้นก็ได้สามารถใช้งานได้หลากหลายแบบมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ หน้าร้านอยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 0657894935 ค่ะ อันนี้จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ ลูกค้าเป็นทรงกระถางน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ใช้งานได้เหมือนกันตกแต่งบ้านทำน้ำพุน้ำล้นนะคะ หรือว่าจะห้อยใต้ต้นไม้ทำโคมไฟก็ได้ใช้งานได้หลากหลายลูกค้าจ๋านำไปใส่ของก็ได้นะคะ มีหลายลวดลายเหมือนกันนะคะ ก็จะมีแบบผิวเรียบแล้วก็ผิวลายขีดแบบนี้นะคะ มีหลายแบบถ้าลูกค้าชื่นชอบแบบไหนก็ลองเลือกนะคะเราก็กดสั่งซื้อมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง อันนี้ลูกค้าดูรีวิวแล้วก็ ไปกดสั่งซื้อได้นะคะ หากลูกค้าอยากเข้ามาดูที่ร้านก็มาได้เลย เรามีจำหน่ายตลอดนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นลายตัวอย่างคร่าวๆนะคะ แต่จริงๆแม่ค้ามีให้เลือกเยอะมากกว่านี้นะคะ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลย โทรสอบถามเส้นทางได้นะคะ ที่เบอร์ 0657894935 หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ ID ไลน์ก็ 0657894935 ค่ะ YouTube Channel นี้นะคะ ชื่อแฟนเพจ Facebook กุ้งรี